สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือผมได้พันฟิล์มพลาสติกแล้วครับ เพื่อนๆทั้งขาทั้ง ตัวบนโต๊ะด้วยครับ พันหมดนี่แล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ พันไม่ให้ฝุ่นมันเกาะครับ หลายตัวเลยครับ ฟิล์มหนึ่งม้วนเต็มๆครับ500 เมตร พันจนหมดเลยครับหนึ่งม้วนเต็มๆครับ ทุกตัวครับ งานหน้าร้อนครับ ก็เหลือแต่เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์นี่เดี๋ยวเอาพลาสติกห่อเอาครับเพื่อนๆเพราะว่าฟิล์มไม่พอแล้วครับ แล้วก็ยังมีนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวมีพลาสติกอยู่ครับ แต่ฟิล์มนี่หนึ่งม้วนเต็มๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาวันไหนครับ ก็ต้องพันไว้ก่อนครับ น่าจะไม่ต่ำกว่าเดือน2เดือนหรือ3เดือนครับ เพราะว่าโต๊ะนี้มาจาก เป็นร้านอาหารของลูกเถ้าแก่นะครับ เขาย้ายมาครับ เขาน่าจะปรับปรุงร้านใหม่หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจครับ ก็เลยเอามาไว้ที่นี่ก่อนครับ โต๊ะ น่าจะเป็น ปิ้งย่าง ของ เนื้อนะครับ ปิ้งย่างเนื้อแบบประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็พันฟิล์มเสร็จ เดี๋ยวเวลานั้นก็ค่อยมาจัดเก็บเรียงใหม่ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ